ฉันนางนงรัตน์ คงเกษมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการวันนี้พร้อมด้วย สถานีกาชาดสว่างคณิวาส จากสำนักงานบรรเทาทุกข์ประชานามัยสภากาชาดไทยและก็ฝ่ายปกครองของอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะวันนี้พวกเราได้ออกมาเยี่ยมเยียนเป็นกำลังใจช่วยเหลือผู้ ชาวบ้านผู้ประสบ อุทกภัยเมื่อครั้งที่เกิดน้ำท่วมวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาตอนกลางคืนเรื่อยมาที่ท่วมนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะคะซึ่ง อยู่แถวนี้คือตำบลแพรกษานะคะมีน้ำท่วมที่ไหลมาจากนิคมอุตสาหกรรม นะคะเป็นคลองที่อยู่แถวรอบตำบลแพรกษาชาวบ้าน หมู่ต่างๆนะคะโดยเฉพาะหมู่ สี่หมู่ห้าหมู่หกเจ็ดตำบลแพรกษาจะได้รับ ภัยน้ำท่วมครั้งนี้อย่างมากนะคะวันนี้ ทางกาชาดสภากาชาดไทยนะคะก็ได้ส่งชุดธารน้ำใจมาเป็นกำลังใจให้ชาวบ้านนะคะโดยผู้ที่ ได้อำนวยความสะดวกให้เราก็คือทางปกครองอำเภอเมืองและก็ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลแพรกษานี้นะคะที่ได้พาเราไปเยี่ยมเยียนให้กำลังใจชาวบ้านที่ได้รับอุทกภัยในครั้งนี้
ค่ะแล้วก็บ้านเรือนก็อยู่ตาม ชายคลองคลองลำรางที่สาธารณประโยชน์แล้วก็แถบเทศบาลก็จะอยู่โซน ริมคลองกันค่ะ
ก็ เราก็มาขอเป็นกำลังใจให้และบอก ชาวบ้านว่า ทุกคนขอให้ระมัดระวังนะคะป้องกันตัวด้านอุทกภัยอีกเพราะว่ายังไม่ได้สิ้นสุดฤดูฝนต่างๆนะคะ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า นะคะทุกคนจะได้รับความปลอดภัยดูแลตนเองเข้มแข็งให้มากขึ้นเมื่อเกิดพายุฝนฟ้าคะนองต้องระมัดระวังตัวเพิ่มขึ้นนะคะ